ชามองกล้องหน่อย วิดีโอ
ดู
ชิริน
ดูเฟซบุ๊ก
อืมบาซึมตอนสดอยู่ จะชิมากินกาแฟยามเช้า
เนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวนะเอฟเฟกต์มันจะดูไม่สวยบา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 ยกล้องดิ
วัน ยัง จะ
จะ
จะเอ๋
ใช้คำคาดหรอก มันกันตำรวจวิ่งตาม
กี้ลำพูขัดเหรอ
เอาไปเลย แล้วจ่ายตังค์เขาด้วย นะคะก็ค่อยซื้อ มาแล้ว หงหงหง
เห็นไหมนะครับ
อืม
ตัวนี้คือนกกระจอกเทศ
ตุ๊กตุ๊ก นี่คือนกกระจอกเทศ นี่คืออะไร ยีราฟ
เรืออูฐตา
เนี่ย
แม่เราโทรศัพท์
อยู่ที่พ่อ แม่ถ่ายให้หนูก่อนไงระหว่างเนี้ย
เนี่ย
จะไม่เห็น
เฮ้
อืม อืม
เนี่ยยังเลยนะ
บายที่สุดเลยตัวเนี้ย
ก็ได้
ปลาเต็มเลย จ้าใช้บายหน่อย
ก็ ไปกันมา
นี่มาดูดิ
ก็แถว
เฮ้ยมันตัวอะไรอ่ะ
อาคิโค
เงียนไหมเนี่ย
อาคิโคเนี่ยตัวเนี้ย
อาฮิโค
อืมสบายจังเลย จะได้ลิ้นทำไมแกหนูไง
นี่
แม่ทำไมมันสบายจังอะแม่
ทำไมมันใหญ่จังอ่ะ
เห็นแล้วอยากนอน
โหใหญ่มาก
แม่อย่าไปแกล้งน้อง
จ้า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 
แม่ดู เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้มันไม่สามารถกรีดได้ ทำอย่างนี้ดิ เฮ้ยตัวนี้สบายมาก เขาบอกว่าจับได้ ดูตัวนี้ดิแม่ มาโชว์ เฮ้ยมันยืนทุกตัวเลยแม่
แป๊บนึงแป๊บนึง
แม่ขอโทรศัพท์หน่อย
แม่เอาไปให้ดู
อยากให้อ่านอยากไปดูเต่า
ขอใหญ่เลย ไหนเขาไปซื้ออะไรเนี่ยขอใหญ่เลยเนี่ย ไหนมีอะไร ไปดิเดี๋ยวรอ
เจ็บตัวให้
เฮ้ยเสียงอะไรวะ ไหนเสือเสือคู ชอบเสือเด็กๆชอบเสือ
หนูแซง อยากไปดูเสือตัวจริง อ๋อน้ำฝน เหี่ยวมันมันเนี่ย
เออ เอาก็
เอาจริงดู แหม เอาไว้กัน
ชิลินดูเสือ
เสือน้อย แม่ขอโทรศัพท์หนูจะตั้งหน้าจอ
ค่อยเดี๋ยวแม่ แม่เขาส่งรูปให้หนู
เอาตัวที่หนู
ดูแลใจดีทุกตัวเลย
มันหมาเลยแม่
เออลิ้นมันหมาเลยอะทำอะ ทำลิ้น
ทำไมน่ารักจังแม่
นะ
มันดูน่ารักไม่น่ากลัวเลย
อาชาหันหน้ามาหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป TikTok ให้ค่ะ
โอ้ยเราเจอคาบิบาร่าน่ารักมากเลย คำเดียว ขี้มูกไหลแน่ตัวนี้ กินดิ
บุกไหลเลยไงอากาศร้อนอ่ะ
ไม่กินเคี้ยวนานจังเลย
พ่อเคี้ยว
แม่หนูขอ
เฮ้ยมันแกล้งกินมันกินไม่จริง
มันต้องให้คนอื่นมาป้อนให้
อือหือ ทำอะไรอ่ะ
ตัวมันเป็นแผลแล้ว
เอามามามานี่ นี่ ชามิ ชามันไม่เข้าแล้วลูก มันอิ่ม มา มานี่มา มาร่ม มาเร็วมา มานี่เร็ว มาไหม
พอเห็นตัวแล้ว
เตะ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 
คาปิบาร่าฉันคือประเทศจีน
อ่ะ
คาปิบาร่าประเทศจีน
อ่ะ โอเค อ่า อืม นิชาหันหน้ามาหานิชาไม่เจอ อันยอง
ปลาทอง โอ้นี่คือปลาสภาพ เราไม่รอดแน่นอนเลย
ฮะ ปลาฟลามิงโก้ก็มีด้วยเหรอเนี่ยหุย
ปลาบอกว่าฉันไม่รอดแน่นอน
เฮ้ยอุ้ยดูดิ อันเนี้ยร้อนใช่ไหมคะ
รอรอ ปลาสวย
ไหนดิ
แกตัวนี้สวยจริง
กับน้องตัวนึงชา แบ่งน้องเล่นมาลูก
น้ำกว้างนะ
จ้า
ห้ามกลมนะพี่ฟาดนะไอ้เช
เออ ทำร่วงทำร่วง
ได้
จ้าไม่ดุจ้า